โควิด -19 มันยังจะไม่หายต่อไปมันยังไม่หายถึงแม้ว่าจีนจะปลดล็อกดาวน์แล้วคอยดูฮะว่าจับตามองให้ดีว่าจีนจะเพิ่มมีปริมาณผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นไหมสุดท้ายก็จีนก็เพิ่มสูงขึ้น และ ระลอกที่2ในคราวที่แล้วก็มาจากผู้ป่วยที่เดินทางมาจากปัจจัยภายนอกก็คือคนจีนที่อยู่นอกประเทศเอาจากนอกประเทศเข้ามาติดในประเทศ นะครับและคราวนี้ที่สื่อรายงานว่าเป็นระลอกที่2จริงๆแล้วเป็นระลอกที่3นะครับผมเคยเรียนไว้แล้วนะบอกว่าไม่มีทางหรอก ในเชิงการสังเคราะห์เนี่ยโควิด -19 มันยังไม่หมดต่อไปจนกว่าจะมีวัคซีน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ประเด็นที่น่าสนใจก็หนีไม่พ้นโควิด -19 โควิด -19 ก็กลับมาอีกระลอกหนึ่งนะฮะอย่างที่ผมเรียนไว้ฮะ ว่าจับตามองให้ดีฮะ ถึงแม้ว่าจีนจะมีการยกเลิกนะฮะ เคอร์ฟิว ยกเลิกการล็อกดาวน์ โอกาสที่โควิด -19 จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นไปได้สูงมาก ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับเรียนหุ้นส่วนไว้และ นะครับในเชิงสถิติแล้ว 16 ถึง 25 นะครับเมษายนพุทธศักราช 2563 เป็นต้นไปเนี่ย โอกาสที่โควิด -19 จะพุ่งสูงขึ้นและหนักกว่าเดิมมีความเป็นไปได้สูงค่อนข้างจะมาก ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นนะครับ นักวิจัยจีนพบไวรัสโควิด -19 นะครับแพร่จากผู้ป่วยได้ไกลถึง 4 เมตร สำนักข่าว AP นะครับรายงานว่าผลการศึกษานะครับ ทางอากาศภายใน วอร์ดนะครับโรงพยาบาลซึ่งผู้ป่วยติดไวรัสโควิด -19 พบว่าไวรัสสามารถกระจายจากตัวผู้ป่วยได้ไกลถึง 13 ฟุต หรือราวประมาณ 4 เมตรนะครับซึ่งคิดเป็น 2 เท่าของระยะทางผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขแนะนำให้คนอยู่ห่างกัน ใน ที่สาธารณะนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับผลการศึกษาเบื้องต้นคณะนัก วิจัยนะครับได้ตีพิมพ์ลงในวารสารฉบับหนึ่งซึ่งเป็นวารสารทางการแพทย์และศูนย์ควบคุมป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา ยิ่งเพิ่มข้อถกเถียงเกี่ยวกับวิธีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์จีนเองตั้งข้อสงสัยและก็ข้อสังเกตอย่างระมัดระวังว่าเชื้อไวรัส ปริมาณน้อยที่พบในอากาศห่างจากผู้ป่วย 4 เมตรอาจไม่ก่อให้เกิดการติดต่อได้ก็เป็นความขัดแย้งและก็ถกเถียงกันอยู่ณปัจจุบันนี้ ในขณะที่ตุรกี นะครับมีการล็อกดาวน์ นะครับ48 ชั่วโมงห้าม คนออกจากบ้านนะครับหลังผู้ติดเชื้อโควิดนะครับพุ่งราวเกือบ 5,000 ราย สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า รัฐบาลตุรกี ประกาศนะครับล็อกดาวน์กรุงอังการานะครับอิสตันบูลและเมืองใหญ่ทั่วประเทศ เป็นเวลา 48 ชั่วโมงหลังเที่ยงคืน นะครับหลังจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่พุ่ง วันเดียวถึง 5,000 คนขณะที่ยอดตายทะลุ 1,000 ศพ คำสั่งล็อกดาวน์เนี่ยของกระทรวงมหาดไทยมีผลบังคับใช้ 31 จังหวัดทั่วตุรกี เพิ่มมาตรการคุมเข้ม จากเดิมที่ขอให้พลเมืองอายุต่ำกว่า 20 ปีและเกินกว่า 60 ปีเก็บตัวอยู่ที่บ้าน นะครับรัฐบาลอังการาได้สั่งระงับนะครับเที่ยวบิน ระยะจำกัดการเดินทางภายในประเทศปิด โรงเรียนบาร์คาเฟ่งดการประกอบพิธีทางศาสนา ที่คนหมู่มากนะครับแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังต้องออกไปทำงานเพื่อ ให้กิจกรรม ทางเศรษฐกิจขับเคลื่อนต่อไปได้ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่กำลังมีปัญหานะครับในขณะที่คิมจองอึน ในเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะมีการปรับคณะบริหารชุดใหม่คราวนี้ก็จะดันน้องสาวนะครับขึ้นดำรงตำแหน่งสำคัญ สำนักข่าว AFP รายงานว่าผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือสั่งเปลี่ยนตัวคณะกรรมการบริหารกิจการแห่งรัฐนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดของประเทศ ขณะที่คิม โยจองน้องสาวของคิมจองอึนซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆได้หวนคืนตำแหน่งสำคัญในพรรคแรงงานของเกาหลี สำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือนะครับรายงานว่านะครับ คิมในฐานะ SAC นะครับได้สั่งเปลี่ยนสมาชิก 5 คนจาก 13 คนระหว่างการประชุมสมัชชาสูงสุด นะครับ ซึ่ง ราเชลลี อดีตนักวิเคราะห์ด้านเกาหลีเหนือของรัฐบาลระบุว่านี่เป็นการเปลี่ยนสมาชิก SAC ครั้งใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็มีการตั้งน้องสาวตัวเองขึ้นมาดำรงตำแหน่งสำคัญ ในขณะที่ดิสนีย์ นะครับก็สั่งพักงานลูกจ้างจำนวน 43,000 คนแล้วก็หลังปิดยาวเส้นโควิด -19 สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า วอลต์ดิสนีย์นะครับรีสอร์ทประกาศพักงานลูกจ้างจำนวน 43,000 รายเป็นการชั่วคราว ระหว่างที่มีการสั่งปิดสวนสนุกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับดิสนีย์ยืนยันว่าได้บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับระบบประกันสุขภาพและสวัสดิการอื่นๆสำหรับลูกจ้างที่รับผลกระทบจากการสั่งพักงาน ซึ่งเริ่มตั้งแต่ 19 เมษายนโดยทางบริษัทจะจ่ายค่าประกันสุขภาพจำนวน 100% ให้แก่พนักงานเป็นเวลา 12 เดือน นะครับนี่ก็เป็น พิษที่เกิดขึ้น ในขณะที่ กลุ่ม OPEC Plus นะครับซึ่งมีรัสเซียเข้าร่วมด้วยนะฮะบรรลุข้อตกลงลดกำลังการผลิต 9.7 ล้านบาร์เรลต่อวันพยุงราคาน้ำมันวิกฤตโควิด -19 สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกหรือ OPEC ชาติพันธมิตรที่นำโดยรัสเซียบรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายนะครับว่าจะปรับลดกำลังการผลิต 9.7 ล้านบาร์เรลต่อวัน เพื่อพยุงราคาน้ำมันในช่วงไวรัสโควิด -19 กำลังระบาด การมาตรการการชะลอการแพร่ระบาดนะครับของโคโรนาส่งผลทำให้ความต้องการการใช้น้ำมันลดลงและราคาร่วงดิ่งเหวส่งผลกระทบอย่างหนัก ต่อชาตินะครับผู้ผลิตน้ำมันทั่วโลกรวมไปถึงอุตสาหกรรมน้ำมันจากหินดินดานนะครับในสหรัฐอเมริกาที่เสี่ยงต่อปัญหาราคาตกต่ำมากเป็นพิเศษเนื่องจากมีทุนผลิตที่สูงกว่านั่นหมายความว่าราคาน้ำมันของโลก กำลังจะทะยานพุ่งสูงขึ้นก่อนหน้านี้ปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นในซาอุดิอาระเบีย นะครับซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มโอเปกเนี่ยเกิดขึ้นมาจาก นะครับถ้าดูไปในเชิงปรากฏการณ์ก็เป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางซาอุดิอาระเบียแต่ความจริงไม่ใช่ฮะ เพราะว่าใน ซาอุดิอาระเบียถูกโจมตีด้วยสงครามไวรัสราชวงศ์ของซาอุดิอาระเบียติดเชื้อมากกว่า160พระองค์ นะครับ <coughs> ก็เลยประกอบกับในซาอุดิอาระเบียกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง <coughs> เกิดขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยก็เลยส่งผลทำให้โดนบีบจากฝั่งสหภาพยุโรปคราวนี้ รัสเซียนะครับกับทางซาอุดิอาระเบียจับมือกันได้เขาตั้งชื่อว่ากลุ่ม OPEC Plus ขึ้นมานะครับการตั้งกลุ่มลักษณะเช่นนี้ก็หมายความว่า ก็จะมีการเพิ่มราคาน้ำมันสูงขึ้นหลังจากที่ถูกฝั่งของสหรัฐเนี่ยบีบอย่างหนักเลย ในขณะที่บอริสจอนสันนะครับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษออกจากโรงพยาบาลในกรุงลอนดอนนะครับแต่ไม่กลับไปทำงานที่บ้าน ไม่กลับไปเข้าไปทำงานในทันทีนะฮะ สำนักข่าว NPR สื่อของสหรัฐรายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันได้รับอนุญาตให้เดินทางออกจากโรงพยาบาล เซนต์โทมัสนะฮะกลางกรุงลอนดอน ซึ่งไม่สบายฮะเกิดขึ้น1สัปดาห์หลังจากเขาถูกส่งตัวยังโรงพยาบาลนะครับอย่างฉุกเฉินปัญหาที่มีปัญหามาจากการผลกระทบทางเดินหายใจของโควิด -19 นะครับก็เขาก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลก่อนเดินทางไปยังถนน ดาวนิงพร้อมกับคู่มั่น หลังจากนั้นใช้เวลาพักฟื้นไปเวลาไม่กี่สัปดาห์นะฮะก็ยังไม่กลับเข้าทำงานในทันทีฮะแต่สิ่งที่เป็นประเด็นไฮไลท์วันนี้แล้วก็จีนก็ปวดกระบาลเลยเหมือนกันฮะ ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจีนนะเพิ่มสูงขึ้นเป็น 108 รายสูงสุดในรอบ 6 สัปดาห์ นะครับสั่งตรวจเข้มคนเดินถนนโควิดระบาดซ้ำ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อรายวันในจีนพุ่ง เป็นสถิตินะฮะใหม่ในรอบ 6 สัปดาห์สืบเนื่องมาจากผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกลายเป็นความท้าทายอย่างยิ่งสำหรับจีนที่ต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้โควิด -19 แพร่ระบาด นะครับ หนักเป็นครั้งที่ 2 จีนนะครับมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 108 รายนะครับขยับขึ้นจากสถิติ 99 ราย 1 วันก่อนหน้านี้ และเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดราว 1 เดือนนับตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม คณะกรรมการสุขภาพของจีนรายงานผู้ติดเชื้อสะสมทั่วประเทศ 82,160 รายเสียชีวิต 2 ราย รวมเป็น 3,341 รายนะครับ พร้อมเผยว่าผู้ติดเชื้อใหม่เป็นเคสนำเข้ามากถึง 98 ราย นะครับแม้จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันในจีนลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงที่ไวรัสการแพร่ระบาดในเดือนกุมภาพันธ์ทว่าตัวเลขมีแนวโน้มขยับขึ้นเรื่อยๆก็กระตุ้นรัฐบาลปักกิ่งหันมาใช้มาตรการการควบคุมผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ป้องกันการแพร่ระบาดระลอกที่ 2 ซึ่งอาจส่งผลทำให้เศรษฐกิจของจีนนะครับกลับเข้าสู่สภาวะกึ่งอัมพาตอีกครั้งหนึ่ง นะครับมณฑลเฮยหลงเจียงนะครับทางภาคตะวันออกของเฉียงเหนือของจีนรายงานว่าผู้ติดเชื้อใหม่จำนวน 56 รายโดย 49 รายเป็นผู้ที่เดินทางข้ามมาจากรัสเซีย บรรดา เมืองของจีนที่อยู่ใกล้ชายแดนจีนชายแดนรัสเซียนะครับประกาศว่าจะเริ่มใช้มาตรการการคัดกรองอย่างเข้มงวดและกักโรคและกักการเดินทาง เมืองซุยเฟินเหอนะครับแล้วก็เมืองฮาปิน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑล เฮยหลงเจียงนะครับจะกำหนดให้ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศกลับเข้าสู่กระบวนการการกักโรคเป็นเวลา 28 วัน รวมถึงการทดสอบนะครับกรด นิวคลีอิกและก็ และแอนติบอดีนะครับตรวจหาไวรัสโควิด -19 นะครับ ทางการเมืองฮาบินยังเตรียมล็อกดาวน์พื้นที่พักอาศัยซึ่งยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งไม่แสดงอาการรวมเวลา 14 วันนะจริงๆแล้วระลอกนี้ เป็นระลอกที่ 3 แล้วนะฮะที่จีนต้องเผชิญกับปัญหาโควิด -19 อีกรอบ ในเชิงการสังเคราะห์ผมเคยได้เรียนหุ้นส่วนไว้แล้วว่าโควิด -19 มันยังจะไม่หายต่อไปมันยังไม่หายถึงแม้ว่าจีนจะปลดล็อกดาวน์แล้วคอยดูฮะว่าจับตามองให้ดีว่าจีนจะเพิ่มมีปริมาณผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นไหมสุดท้ายก็จีนก็เพิ่มสูงขึ้น และ ระลอกที่ 2 ในคราวที่แล้วก็มาจากผู้ป่วยที่เดินทางมาจากปัจจัยภายนอกก็คือคนจีนที่อยู่นอกประเทศเอาจากนอกประเทศเข้ามาติดในประเทศ นะครับและคราวนี้ที่สื่อรายงานว่าเป็นระลอกที่2จริงๆแล้วเป็นระลอกที่3นะครับผมเคยเรียนไว้แล้วนะบอกว่าไม่มีทางหรอก ในเชิงการสังเคราะห์เนี่ยโควิด -19 มันยังไม่หมดต่อไปจนกว่าจะมีวัคซีน นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์มันอยู่ที่การควบคุมและการผ่อนปลนเป็นยุทธศิลป์เชิงการบริหาร นะครับของผู้บริหารประเทศ นะครับจีนผ่อนปลนพรวบเลยล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกทีเดียวเลยนะ สิ่งที่ตามมาคือความเสียหายทางธุรกิจของประเทศ นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นยุทธศิลป์เชิงการบริหารเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้นะครับโควิด -19 กำลังมีโอกาสสูงนะตอนนี้กลับมาระลอก3นะครับหลายประเทศเจอระลอก2ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่น นะครับญี่ปุ่นไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์ เจอระลอกที่2ไปไทยก็เจอระลอกที่2เหมือนกันนะผมเรียนย้ำวิธีแก้ไว้แล้วว่าไทยต้องทำยังไงอยู่ที่รัฐบาลก็จะแก้ปัญหาหรือไม่นะครับ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
บ้านเมืองมีภัยโรคร้ายคุกคามหนักหนายิ่งกว่าสงครามซ่อนรูปซ่อนนามซุ่มกินภายใน โควิด-19 คนทั่วแผ่นดินเดือดร้อนวุ่นวายหลายคนต้องพลีชีพวายคนไทยเป็นทุกข์กังวล ขอไทยทุกคนร่วมสามัคคีคนไทยอย่าได้แบ่งสี ใครครวญให้ดีพี่น้องทุกคน จับมือกันไว้ด้วยความมั่นใจก้าวไปให้พ้นไม่นานหมดทุกกังวลคนไทยทุกคนได้พ้นโพยภัย ร่วมใจ คนไทยร่วมใจไม่ท้อ ทีมงานของหมอ เราขอส่งกำลังใจ พวกท่านลำบาก เหนื่อยยากและแสนเสี่ยงภัยขอบคุณจากทั่วหัวใจ ช่วยให้คนไทยร่มเย็น ทั่วโลกวุ่นวายเพราะไม่มียา ขาดแคลนเรื่องการรักษา ทั่วโลกาทุกยากลำเค็ญพวกเราคนไทยต้องรวมใจถึงคราวจำเป็นก้าวผ่านเหตุการณ์ยากเข็ญให้ไทยร่มเย็น เถิดเอ่ย ผมคิดคอมโบ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันทุกคน โดยเฉพาะท่านที่ติดเชื้อโควิด -19 ครั้งนี้ ขอให้หายเร็วๆและได้กลับไปสู่ครอบครัวอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ สู้ๆครับ รวมใจ คนไทยรวมใจไม่ท้อ ทีมงานของหมอ เราขอส่งกำลังใจ พวกท่านลำบาก เหนื่อยยากและแสนเสี่ยงภัยขอบคุณจากทั่วหัวใจ ช่วยให้คนไทยร่มเย็น ทั่วโลกวุ่นวายเพราะไม่มียา ขาดแคลนเรื่องการรักษา ทั่วโลกาทุกยากลำเค็ญพวกเราคนไทยต้องรวมใจถึงคราวจำเป็นก้าวผ่านเหตุการณ์ยากเข็ญให้ไทยร่มเย็น เถิดเอ๋ย